มารอบดึกรอบดื่นตำหมักต้อง ใส่หอม หอมขาวตัดเปรี้ยว ไม่ได้ตำนะคะ ไอ้ขยำเอา ขยำใส่พริก ใส่พริกใส่มะเขือบอกไป ใส่ข้าวคั่ว มะนาวปลาร้ามาค่ะ คืออยากรอบดึก สามทุ่มแล้วมั้งเนี่ย อือขอบคุณ เอฟ ซี น้องหวึงนะคะ ที่เอากระท้อนมาให้ อืมอร่อย อืมตัดกับหอมแขก มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก อืม อืมเบิ่งเนี่ย สด โกโก้ อืมกระถินเหี่ยว มาค่ะทุกคน เห็ดนำบ่พอปลาแดกบ่ค่อยเข้มปานใดอืมอาใส่ไปสี่ลูก อืมได้กัน เปรี้ยวมาก อืมบ่รู้ว่าสิกินใส่ผักอีหยังจั่งเข้ากันส้มแฮงมักต้องน้อยไหมบ่แม่นมักต้องปุยนุ่นอืมอืมขี้แตกแน่นอนเลย ตอนง่ายๆมันต้องมีกุ้งแห้งเนาะ กุ้งแห้งโรย อืมอ่ะคือสมจ้ะสิได้คลิปพอสิบนาทีบ่นี่ ถ้าสิสมปานนี้ อืม เม็ดผลหวาน เพิ่นเอามาให้เอาเกือบยี่สิบลูก เต็มตะกร้า ว้าย บ่บ่แซ่บอายก็บ่แซ่บคือกันแหละแบบนี้ เปรี้ยว มันต้องมีกุ้ง มาโรยนะ หรือว่าต้องตำใส่กะปิ มันถึงจะได้รสชาติ ไม่ไหวพี่น้องจ๋า ส้มแห้ง เดี๋ยวขอเลือกกินแค่ในมันเด้อ เปรี้ยวแบบสุดๆอะ อืม ส้มขี้หายครับ อืม บ่ไหว เสียดายเครื่องปรุงเดี๋ยวบัดนี้ หรือว่าปลาแดกบ่ฮอดบ่ฮะ ขอกินเม็ด เม็ดหวานดีแซ่บ แต่ว่าสงสัยไอ้ใส่มักเผ็ดไอ้ใส่เป็นมักเผ็ดป่น เผ็ดแห้ง อืม บ่ไหวพี่น้อง บ่สมอยาก เอาขอจักสามคำซะ เปรี้ยวมาก น้ำปลาก็คือว่าเค็มอยู่นะ อืม บ่ไหว เปรี้ยว ต้องให้ร้านเพิ่นตำให้ ตำเองบ่เคยถึกใจจักเทื่อมักต้อง มันบ่ค่อยแซ่บปานใด ร้านเพิ่นก็ตำ ตำเป็นตาแซ่บอยู่หั้นนะ ล้างปากด้วยมักแตง เผ็ดปากอายจนบาน กินหยังก็บ่สมอยาก ใจอายนะอายสิอยากตำกินตั้งแต่เมื่อวานพู้นนะ ความอยากกิน กินบ่ฮอดสิบคำ บ่ได้แซ่บจักเม็ด ตำบ่แซ่บอะนะ ต้องเพิ่นก็แซ่บก็ขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี ลองหุ่นเนาะ เอามาให้ ฝากคุณแม่มาให้ มาให้ทุกคนเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย